ยิ่งนิ่ง ยิ่งชนะคนเสียงดัง ความเงียบ อาวุธที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักใช้ คุณเคยสังเกตไหม ในวงสนทนาบางคนพูดเสียงดังโวยวายข่มคนอื่น แต่กลับมีบางคนที่ไม่พูดอะไรเลย นั่งนิ่งยิ้มบางๆสบตาเฉยๆ แต่คนกลับรู้สึกเกรงกลัวหรืออย่างน้อย ก็ไม่กล้าล้ำเส้น ความเงียบเป็นเหมือนดาบคมที่ไม่ต้องชักออกมาแต่ทุกคนรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น คนที่พูดน้อยแต่ทุกคำมีน้ำหนัก คือคนที่โลกนี้ให้เกียรติมากกว่าคนที่ตะโกนดังตลอดเวลา ในโลกที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเสียงดังจะชนะ จริงๆ แล้วคนที่ชนะตัวจริงคือคนที่นิ่ง เพราะความนิ่งไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่มันคือการควบคุมเกม โดยที่คุณไม่ต้องใช้แรงแม้แต่น้อย วันนี้ผมจะพาคุณเข้าสู่จิตวิทยาการใช้ความเงียบเป็นอาวุธ เพื่อเอาชนะคำพูดแย่ๆความกดดัน